สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ที่นี่คือเส้นทางโลจิสติกที่ระอุไปด้วยความร้อนในภาคตะวันออกของประเทศไทย คนขับรถบรรทุกหญิงคนหนึ่ง เพียงต้องการทำหน้าที่ของเธอตามปกติ แต่การเผชิญหน้ากับแก๊งมอเตอร์ไซค์สุดเถื่อนได้เปลี่ยนทุกสิ่ง พวกเขาคิดว่ากำลังล่าเหยื่อ แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่ากำลังเผชิญหน้ากับใคร นี่คือเรื่องราวก่อนเข้านอน บ่ายนั้น ดวงอาทิตย์แขวนอยู่เหนือศีรษะพอดี ความร้อนที่แผดเผาทำให้ดูเหมือนอากาศกำลังสั่นไหว ถนนหลวงในเขตชานเมืองของภาคตะวันออกดูว่างเปล่า มีเพียงแนวต้นยางนาแห้งเหี่ยวทั้งสองข้างทาง และพื้นลาดยางที่สะท้อนไอน้ำบางๆ เหมือนหมอกควันร้อน ไม่มีรถส่วนตัว ไม่มีเสียงพ่อค้าแม่ค้า มีเพียงความเงียบสงบ สลับกับเสียงกระหึ่มของเครื่องยนต์ดีเซลจากยานพาหนะเพียงคันเดียวที่กำลังแล่นผ่าน รถบรรทุกคอนเทนเนอร์สีแดงสดใส ติดป้ายว่า สยามโลจิสติกส์กำลังแล่นช้าๆ บนช่องทางกลาง เบื้องหลังพวงมาลัย ดาวดาวหญิงสาววัย 20 ปลายปลายนั่งอยู่ มือขวากำพวงมาลัยขนาดใหญ่แน่น สายตาของดาวเหลือบมองกระจกข้างขนาดใหญ่ทางด้านขวาของรถบรรทุกเป็นระยะ แล้วกลับมามองถนนที่ว่างเปล่าเบื้องหน้า ไม่มีอะไรน่าสงสัย แต่เธอรู้ว่าเส้นทางนี้ไม่ใช่เส้นทางปกติ นี่คือทางเลี่ยงที่รถบรรทุกขนส่งมักใช้เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัดบนทางด่วน และทางเลี่ยงบางครั้งก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่คาดไม่ถึง เสียงวิทยุ CB ในห้องโดยสาร มีเสียงซ่าสยาม 90 ตำแหน่ง ดาวกดปุ่มตอบ สยาม 90 รับทราบตำแหน่ง กิโลเมตรที่ 88 ถนนว่าง เดินทางต่อ เธอกดปล่อยปุ่ม และมองกลับไปยังถนน อากาศยังคงร้อนระอุที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าเคลื่อนไหวช้าๆ ปัดฝุ่นที่เกาะอยู่ ทันใดนั้น จากระยะไกล กลุ่มคนกลุ่มเล็กๆ ปรากฏขึ้นกลางถนน จุดสีดำเริ่มขยายใหญ่ขึ้น ดาวหรี่ตา มอเตอร์ไซค์จำนวนมาก หลายสิบคัน พวกเขากระจายตัวราวกับจงใจสร้างรูปแบบเพื่อปิดเส้นทาง ปฏิกิริยาของดาวเกิดขึ้นทันที เท้าซ้ายย้ายไปที่แป้นคลัตช์ มือลดเกียร์ลง ชิบหาย ดาวพึมพำเบาๆ มือของเธอเอื้อมไปที่คันเบรกมือ เตรียมพร้อมที่จะหยุดรถบรรทุก เบื้องหน้าเธอ แก๊งมอเตอร์ไซค์เริ่มปิดขวางถนนทั้งหมด พวกเขาไม่ได้สวมหมวกกันน็อก บางคนถืออาวุธทื่อ คนที่อยู่ด้านหน้าสุด คนหนึ่งยืนตัวตรงอยู่ตรงกลาง ร่างกายกำยำ เสื้อแจ็คเก็ตหนังขาดขาด มือขวากำท่อนเหล็กกล้า ชายคนนั้นมองตรงมาที่ห้องโดยสารของรถบรรทุก ดาวเอนหลังพิงเบาะนั่งลง หายใจเข้าลึกๆ ดวงตาของเธอไม่ได้ตื่นตระหนก มีเพียงความเฉียบคม เธอรู้ว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์สุ่ม นี่คือสิ่งที่ถูกวางแผนไว้ และเธอกำลังเป็นเป้าหมายถัดไป ดาวลดกระจกหน้าต่างห้อง โดยสารลงช้าๆความร้อนปะทะใบหน้าเธอทันที อย่างไรก็ตาม เธอยังคงนิ่งเงียบ มือยังคงกำพวงมาลัย ดวงตามองตรงไปข้างหน้า ประเมินคนหลายสิบคนที่ถืออาวุธทื่อ ซึ่งขณะนี้ยืนอยู่กลางถนนขวางรถบรรทุก หนึ่งในพวกเขาเดินไปข้างหน้า สูงใหญ่ หน้าเกรงขาม เสื้อแจ็คเก็ตหนังสีดำของเขาเปิดออกตรงหน้าอก เผยให้เห็นร่างกายที่เต็มไปด้วยรอยแผลเป็นและกล้ามเนื้อที่โป่งพอง ในมือขวา ท่อนเหล็กสนิมยาว 1 เมตรถูกเหวี่ยงไปมาเบาๆ กระทบฝ่ามือซ้ายของเขา ชายคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้ารถบรรทุกแล้วตะโกน ลงมาเดี๋ยวนี้เลย ยายผู้หญิง ดาวนิ่งเงียบไม่ขยับเขยื้อน เธอเพียงแต่มองชายคนนั้นผ่านกระจก มือทั้งสองยังคงอยู่บนพวงมาลัย เธอมองชายคนนั้นด้วยสีหน้าเรียบเฉย มีปัญหาอะไร เธอถามอย่างเย็นชา ชายคนนั้นหัวเราะสั้นๆ ชื่อฉันคือ สมศักดิ์และถ้าแกจะผ่านไปที่นี่ แกต้องจ่ายก่อน ค่าผ่านทาง 50,000 บาท ง่ายๆ ใช่ไหม 50,000 บาท ดาวทวนคำ สำหรับพวกแกไปเมาเหล้าที่ร้าน สมศักดิ์คำราม กระแทกท่อนเหล็กเข้ากับกระโปรงหน้ารถบรรทุกจนเสียงดังกองกังวาน อย่าพูดมาก ลงมาซะ หรือจะให้ฉันลากแกออกมาด้วยเท้า ดาวหายใจเข้าสั้นๆ เธอรู้ว่าเธอสามารถเหยียบคันเร่งและชนพวกเขาทั้งหมดได้ แต่นั่นหมายถึงสินค้าในรถบรรทุกอาจเสียหาย และถ้าสินค้าเสียหาย สัญญาของเธออาจถูกยกเลิก นั่นไม่ใช่ทางเลือก เธอปลดเข็มขัดนิรภัย แล้วเปิดประตูช้าๆ ร่างกายของเธอลงจากห้องโดยสารด้วยก้าวที่สงบ ดาวจ้องมองสมศักดิ์เป็นเวลาหลายวินาทีเต็ม ตั้งแต่ปลายผมจนถึงปลายรองเท้าบูท สายตาของเธอนิ่ง ไม่แสดงความกลัวแม้แต่น้อย ชายตรงหน้าเธอมีขนาดใหญ่กว่ามากในทางกายภาพ แต่ร่างกายใหญ่ไม่ได้หมายถึงการครองอำนาจเสมอไป โดยไม่เปลี่ยนท่าทางเท้าของเธอ ดาวพูดเบาๆ เสียงของเธอต่ำแต่ชัดเจน ถอยไป ฉันทำงาน ไม่ได้มาเล่นละคร บริเวณรอบๆ เงียบลงชั่วขณะ สมาชิกแก๊งบางคนหันมามองกัน พวกเขาไม่คุ้นเคยกับการที่ใครพูดกับสมศักดิ์แบบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ใช่จากผู้หญิงคนหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ใช่จากคนขับรถบรรทุก สมศักดิ์ยิ้มเย้า แต่รอยยิ้มนั้นไม่เป็นมิตร ฟันของเขาสีเหลือง ดวงตาแคบลง เขาขยับเข้าใกล้อีกครึ่งก้าว จนเหลือระยะห่างจากดาวเพียง 1 เมตร ทำงาน เขากล่าวพร้อมกับโน้มตัว แกคิดว่าที่นี่คือสำนักงานโลจิสติกส์เหรอ นี่คือถนนของฉัน ไม่ใช่สำนักงาน ดาวนิ่งอยู่กับที่ ไม่ถอย ไม่กะพริบตา ถ้าแกอยากเล่นละคร ไปหาเวทีอื่น ฉันแค่อยากจะผ่านไป สมศักดิ์ทำเสียงฟู่เบาๆ กรามของเขาแข็งแกร่ง เขาจับท่อนเหล็กในมือซ้ายแน่นยิ่งขึ้น แล้วเหวี่ยงมันเข้าใส่กระโปรงหน้ารถบรรทุกอย่างแรง เสียงโลหะกระทบกันดังกังวาน ลูกน้องบางคนหัวเราะและโห่ร้อง ยายผู้หญิงปากเก่ง คนหนึ่งตะโกน แต่ดาวไม่ตกใจ เธอเพียงหันหน้าไปทางเสียงดังแล้วกลับมามองสมศักดิ์ สมศักดิ์เชิดคางขึ้น แกรู้ไหมว่าทำไมแกยังยืนอยู่ได้ตอนนี้ เขาพูดด้วยเสียงต่ำ เพราะฉันยังไม่เบื่อที่จะเห็นหน้าแก ดาวเลิกคิ้วแล้วตอบกลับอย่างเรียบๆ แกพูดมากเกินไป ปกติคนอย่างแกไม่กล้าต่อยตรงๆ นั่นเพียงพอแล้ว การยั่วยุได้ผล สมศักดิ์คำรามและเหวี่ยงหมัดเข้าใส่ศีรษะของดาวทันที หมัดขนาดใหญ่กระแทกเข้าที่ด้านข้างศีรษะของดาว เสียงปะทะดังชัดเจน ดาวกระเด็นไปครึ่งเมตร ตกลงบนพื้นลาดอย่างร้อนๆ พร้อมกับเสียงร่างกายกระแทกอย่างแรง ศีรษะของเธอกระแทกขอบถนน เลือดเริ่มไหลช้าๆ จากขมับซ้าย แก๊งมอเตอร์ไซค์โห่ร้องเสียงดัง เร็วเข้า ตรวจสอบสินค้าในรถบรรทุก สมศักดิ์ตะโกน หรือดูว่ามีอะไรอยู่ข้างใน ลูกน้องของเขารีบเคลื่อนไหว บางคนปีนขึ้นไปบนท้ายรถบรรทุก บางคนดึงเชือกผูกคอนเทนเนอร์ เสียงโลหะกระทบกันดังขึ้น เมื่อพวกเขาเริ่มรื้อส่วนท้ายของรถบรรทุก หวังว่าจะพบของมีค่า บนพื้นดาวไม่ขยับเป็นเวลาหลายวินาที แต่ดวงตาของเธอยังเปิดอยู่ การหายใจของเธอสม่ำเสมอ เลือดก็ยังหยดจากขมับ เธอจ้องมองฝุ่นที่ปลิวว่อนอยู่ตรงหน้าใบหน้าของเธอ แล้วค่อยๆ นิ้วมือของเธอเริ่มกำพื้นดิน พื้นร้อนๆติดอยู่ที่แก้มของดาว การหายใจของเธอเริ่มหนักขึ้น ดวงตาของเธอหันไปด้านข้าง มองรองเท้าผ้าใบสีขาวของเธอที่ตอนนี้สกปรกและขาดที่ด้านหน้า เสียงของเธอกระซิบแต่ชัดเจน พวกแกเลือกคนผิดแล้ว เธอเริ่มดันร่างกายของเธอขึ้นช้าๆ แขนซ้ายรองรับร่างกาย ขณะที่มือขวากำก้อนกรวดเล็กๆ บนพื้นลาดอย่างแน่น เข่าข้างหนึ่งยกขึ้น เลือดยังคงไหลจากขมับ ไหลผ่านคาง หยดลงบนเสื้อยืดสีแดงที่ขาดตรงไหล่ สมาชิกแก๊งมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งเห็นเธอกำลังเคลื่อนไหว และหัวเราะ ยังไหวเหรอ น้องสาว อยากได้หมัดเพิ่มอีกไหม เขาเดินเข้ามาอย่างสบายๆ พร้อมกับหมุนโซ่เหล็กในมือ ดาวไม่ตอบ เมื่อชายคนนั้นเข้ามาใกล้พอ ดาวก็ยืนขึ้นเต็มตัวด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วเพียงครั้งเดียว แล้วกระแทกปลายศอกเข้าที่ลิ้นปี่ของชายคนนั้นอย่างรุนแรง เสียงอาเจียนดังขึ้นทันที ชายคนนั้นคุกเข่าแล้วล้มลงบนพื้นลาดยาง หายใจหอบ แก๊งมอเตอร์ไซค์คนอื่นๆ รู้ตัว เฮ้ย มันลุกขึ้นแล้ว หลายคนรีบลงมาจากท้ายรถบรรทุก และล้อมเธอจากสองด้าน สามคนวิ่งเข้ามาข้างหน้าพร้อมกับแกว่งเหล็กนัดเล็ก ๆ กระบอง และท่อนไม้ ดาวรออยู่ เท้าของเธอขยับ ท่าทางของเธอมั่นคง ดวงตามองทีละคน ไม่มีแม้แต่ความกลัว มีเพียงสมาธิ ผู้โจมตีคนแรกเหวี่ยงท่อนไม้เข้าใส่ศีรษะของดาว เธอหลบ หมุนตัว และศอกเข้าที่ซี่โครงของชายคนนั้นอย่างแรง คนที่สองโจมตีจากด้านหลัง แต่ดาวหันกลับและเตะเข้าที่เข่าด้านหลังทำให้ชายคนนั้นล้มลง และใบหน้ากระแทกเข้ากับหินข้างถนน คนที่สามลังเล ดาวรีบเดินไปข้างหน้าสองก้าวและกระแทกใบหน้าของเขาด้วยเข่าขวา เลือดพุ่งออกมาจากจมูกของชายคนนั้น ก่อนที่เขาจะล้มลงไปกับพื้น ร่างกายบิดงอ สมศักดิ์ดีที่ยืนอยู่หน้ารถบรรทุกเฝ้าดูทั้งหมดนั้น ดวงตาของเขาแคบลง น้ำเสียงของเขากลายเป็นหยาบคาย พวก เร็วเข้า ล้อมมัน ใช้โซ่ โจมตี ดาวเช็ดเลือดที่ขมับด้วยหลังมือ เธอหันไปทางสมศักดิ์ดีแล้วพูดอย่างเรียบๆ แกต้องลงมือเอง ถ้าอยากจะช่วยลูกน้องของแก สมศักดิ์ดีสูดหายใจ ผู้หญิงอย่างแก ฉันจะทำให้แกคลานกลับบ้าน แต่ดาวไม่ถอย เธอเดินไปข้างหน้าหนึ่งก้าว แล้วอีกสองก้าวเผชิญหน้ากับคนกว่า10คนที่ตอนนี้เริ่มลังเลกันเอง ร่างกายที่ก่อนหน้านี้ถือว่าเธออ่อนแอ ก็ล้มลงไปทีละคน อากาศเริ่มเปลี่ยนไป พวกเขาเริ่มเข้าใจ พวกเขาไม่ได้เผชิญหน้ากับคนขับรถบรรทุกธรรมดา ความโกลาหลระเบิดขึ้นทันที เสียงตะโกนผสมกับเสียงรองเท้ากระทบพื้นลาดยาง สมาชิกแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่ก่อนหน้านี้หัวเราะ ตอนนี้กลับทิศทาง พวกเขาตื่นตระหนกทันที บางคนกระโดดลงจากรถบรรทุก ส่วนคนอื่นๆ วิ่งเข้าหาดาว แต่สายเกินไป ดาวเคลื่อนไหวไปก่อน ร่างกายของเธอพุ่งไปข้างหน้า มือขวากระแทกเข้าที่กรามของชายคนแรกด้วยหมัดตรง ชายคนนั้นกระเด็นไปข้างหลัง และชนเข้ากับด้านข้างของมอเตอร์ไซค์ คนถัดไปเดินเข้ามาพร้อมกับโซ่เหล็ก เขาพยายามเหวี่ยงโซ่เข้าใส่ใบหน้าของดาว แต่ดาวก้มลงอย่างรวดเร็วแล้ว ศอกเข้าที่ลิ้นปี่ของผู้โจมตีอย่างแรง เสียงหายใจของเขาขาดหายไปทันที ร่างกายของเขางอแล้วล้มลง เฮ้ย โจมตีมันเดี๋ยวนี้ สมาชิกแก๊งคนหนึ่งตะโกนจากทางซ้าย แต่เสียงนั้นไม่ทันได้เป็นคำสั่ง ดาวตามมาติดๆ และกระแทกเข่าของชายคนนั้น จากด้านข้างด้วยการเตะราบเรียบ เสียงเข่าเคลื่อนดังชัดเจน ชายคนนั้นล้มลงพร้อมกับร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด สองคนพยายามหาช่องว่างจากด้านหลัง พวกเขาวิ่งเข้ามาพร้อมกับตะโกน และถือหมวกกันน็อกเป็นอาวุธ แต่ดาวรู้สึกถึงก้าวของพวกเขาจากเสียง เธอหมุนตัวอย่างรวดเร็ว คว้าหมวกกันน็อกหนึ่งในมือของผู้โจมตี และโดยไม่ลังเล กระแทกมันเข้าที่ใบหน้าของชายอีกคนอย่างแรง ร่างกายสองร่างล้มลงพร้อมกัน คนหนึ่งกรีดร้อง อีกคนหมดสติ คนอื่นๆ เริ่มลังเล ก้าวของพวกเขาช้าลง บางคนเริ่มผลักกัน ไม่แน่ใจว่าจะยังคงเดินหน้าต่อหรือไม่ มือของดาวแดงก่ำ การหายใจของเธอหอบ แต่ดวงตาของเธอยังคงจดจ่อ เธอก้าวไปข้างหน้าช้าๆ เผชิญหน้ากับกลุ่มที่เหลือที่ตอนนี้เริ่มลังเล ยังอยากลองอีกไหม ยังอยากเล่นละครกลางถนนอีกไหม ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงเครื่องยนต์รถบรรทุกที่ยังคงติดอยู่ และเสียงครวญครางจากร่างกายที่ล้มลงทีละคน เหงื่อและเลือดผสมกันบนใบหน้าของดาว เสียงตะโกนของสมศักดิ์ดังก้องไปทั่วถนน สมาชิกแก๊งบางคนที่ยังคงยุ่งอยู่กับการรื้อค้นสินค้าในรถบรรทุกก็กระโดดลงมาทันที คนอื่นๆ ดึงโซ่ เหล็กงัด และประแจล้อ จากมอเตอร์ไซค์ของตนเอง ทั้งหมดมีมากกว่า 10 คนที่ตอนนี้กำลังเคลื่อนไหวไปข้างหน้า ล้อมรอบดาวที่ยืนตัวตรงอยู่กลางถนนลาดยางร้อนๆ หนึ่งในพวกเขา ชายที่มีรอยสักงูที่คอ เดินนำหน้าก่อน เขาตะโกนพร้อมกับเหวี่ยงโซ่เข้าใส่ดาว รับไปซะ ยายผู้หญิงอวดดี ดาวหลบไปทางขวาหนึ่งนิ้ว แล้วจับมือของชายคนนั้นอย่างรวดเร็ว ด้วยการดึงเพียงครั้งเดียว ร่างกายของชายมีรอยสักถูกดึงไปข้างหน้าและกระแทกด้วยเข่าเข้าที่ท้อง อากาศออกจากปอดของเขาทันที ก่อนที่เขาจะล้มลง ดาวหมุนตัวและโยนชายคนนั้นไปทางคนสองคนที่อยู่ด้านหลัง พวกเขาทั้งสามล้มลงพร้อมกัน สามคนโจมตีพร้อมกันจากด้านขวา หนึ่งในนั้นฟันแนวนอนด้วยเหล็กงัด ดาวก้มลงแล้วกวาดขาของพวกเขา ด้วยการเคลื่อนไหวหมุนตัวเพียงครั้งเดียว ทั้งสามล้มลงเหมือนโดมิโน หนึ่งในนั้นกรีดร้อง ไอ้หมา นี่มันผู้หญิงหรือสัตว์ประหลาดวะ สมศักดิ์เฝ้าดูอยู่จากด้านหน้า ดวงตาของเขาแคบลง กรามของเขาขบแน่น เขาเริ่มกระสับกระส่าย แต่ยังไม่ขยับ เขาเพียงกำท่อนเหล็กของเขาไว้แน่น จากด้านซ้าย สองคนพยายามกอดดาวจากด้านหลัง คิดผิดมหันต์ดาวกระแทกร่างกายไปด้านหลัง ศีรษะของเธอชนเข้ากับท้ายถอยของผู้โจมตีคนหนึ่ง ขณะที่อีกคนยังคงพยายามจับ ดาวดึงแขนของชายคนนั้นแล้วบิดไปด้านหลังจนได้ยินเสียงแครก ชายคนนั้นกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ล้มลงบิดงออยู่บนพื้น บางคนเริ่มลังเล พวกเขาถอยหลังช้าๆ แต่สมศักดิ์ไม่ยอม เฮ้ย ไอ้โง่ เดินหน้าไป มันก็แค่ผู้หญิง ดาวมองไปที่สมศักดิ์ดี การหายใจของเธอหนักแต่คงที่ เสื้อยืดสีแดงของเธอตอนนี้ขาดที่ด้านข้างไหล่และเต็มไปด้วยรอยเลือด รองเท้าผ้าใบสีขาวของเธอเกือบเป็นสีน้ำตาลเพราะฝุ่นและเลือด เธอพูดเบาๆอย่างหนักแน่น แกใช้ลูกน้องหมดแล้ว เหลือแกคนเดียว ยังอยากลองอีกไหม สมศักดิ์ขบฟัน เขาถ่อมน้ำลายลงบนพื้น แค่ฉันคนเดียวก็พอที่จะฝังแกแล้ว เขาก้าวไปข้างหน้า ก้าวของเขาหนักอึ้ง เหล็กยาวนั้นถูกเหวี่ยงไปด้านข้างช้าๆ กระทบพื้นลาดยางด้วยเสียงโลหะดัง ดาวขยับไปทางซ้ายหนึ่งก้าว ท่าทางของเธอลดลง มือของเธอกำแน่น สายตาของเธอว่างเปล่า ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเธอพร้อมที่จะจบทุกอย่าง สมศักดิ์เดินหน้าต่อไป เหล็กยาวในมือของเขาถูกลากไปกับพื้นลาดยาง ทำให้เกิดเสียงเสียดสีที่บาดหู สมาชิกแก๊งที่ยังคงมีสติหลบไปข้างถนน บางคนทำได้เพียงนั่งนิ่งๆ พร้อมกับทนความเจ็บปวด ไม่มีใครกล้าเข้ามายุ่ง สมศักดิ์หยุดเดินห่างจากดาว 3 เมตร เขามองขึ้นไปที่ผู้หญิงตรงหน้าด้วยสายตาเย้ยหยัน แกคิดว่าแกเจ๋งเหรอ นั่นเป็นแค่ลูกกระจอกของฉัน ตอนนี้ฉันจะจัดการเอง ดาวไม่ตอบ ดวงตาของเธอกำลังสังเกตตำแหน่งมือ เข่า และการเหวี่ยงของสมศักดิ์เธออ่านการเคลื่อนไหว ร่างกายของเธอยังคงนิ่ง แต่พร้อมที่จะระเบิดภายในเสี้ยววินาที สมศักดิ์เหวี่ยงเหล็กยาวไปด้านข้างทันที กระแทกอย่างแรงเข้าที่ไหล่ของดาว แต่ดาวเร็วกว่า เธอถอยหลังแล้วหมุนตัวไปทางขวา หลบการเหวี่ยงที่รุนแรงนั้นทั้งหมด ท่อนเหล็กกระทบพื้นลาดยางทำให้เกิดประกายไฟเล็กน้อย โดยไม่รอการโจมตีครั้งที่สอง ดาวพุ่งไปข้างหน้าทันที และกระแทกซี่โครงซ้ายของสมศักดิ์ด้วยหมัดตรง แต่ร่างกายของชายคนนั้นใหญ่ เขาเซเล็กน้อยแล้วคำราม ไม่เลว ตอนนี้ถึงตาฉันแล้ว เหล็กถูกเหวี่ยงกลับมา คราวนี้จากด้านบนเล็งไปที่ศีรษะ ดาวกลิ้งไปด้านข้าง ลุกขึ้นยืนในการเคลื่อนไหวเดียว แล้วเตะเข้าที่เข่าขวาของสมศักดิ์จากด้านข้าง ขาของชายคนนั้นสั่น เขาประณาม ไอ้เวร แล้วต่อยไปข้างหน้า หมัดนั้นพลาดใบหน้าของดาวไปเพียงไม่กี่เซนติเมตร การต่อสู้เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เหงื่อและเลือดผสมกัน ฝุ่นปลิวว่อนทุกครั้งที่เท้าของพวกเขาลากไปกับพื้น สมศักดิ์โจมตีด้วยกำลังที่รุนแรง แต่ดาวเคลื่อนไหวเร็วขึ้นและฉลาดขึ้น เธอรู้จุดอ่อน เธอรู้ว่าเมื่อไหร่ควรหลบและเมื่อไหร่ควรตอบโต้ เมื่อสมศักดิ์เริ่มหายใจไม่ทัน ดาวก็ใช้ประโยชน์จากช่องว่าง เธอพุ่งไปทางซ้ายเล็กน้อย จากนั้นหมุนตัวและเหวี่ยงเตะเข้าที่ใบหน้าของสมศักดิ์อย่างรุนแรงภวะ ฝ่าเท้าจากรองเท้าผ้าใบสีขาวของเธอโดนคางของชายคนนั้นตรง และสะอาด เสียงปะทะดังสนั่น สมศักดิ์ลอยขึ้นจากพื้นเล็กน้อยแล้ว ล้มลงหงายท้อง กระแทกพื้นลาดยาง เหล็กในมือของเขาหลุดออก ร่างกายของเขาไม่เคลื่อนไหว สมศักดิ์ดีไม่ยอมแพ้ ร่างกายใหญ่โตนั้นเริ่มเคลื่อนไหว กล้ามเนื้อหน้าอกของเขากระเพื่อมขึ้นลงระงับอารมณ์ ดวงตาของเขาลุกเป็นไฟด้วยความโกรธ กล้ามของเขาแข็งแกร่ง เขามองดูร่างลูกน้องของเขาที่นอนระเนระนาดอยู่ นั่นเป็นการตบหน้าศักดิ์ศรีของเขาโดยตรง ด้วยการกระชากที่รุนแรง สมศักดิ์ถอดเสื้อแจ็คเก็ตหนังที่ขาดรุ่งริงของเขา ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นและรอยสักที่จางๆ กล้ามเนื้อแขนและหน้าอกของเขาตึงเหมือนลวดเหล็กกล้า เขาทิ้งแจ็คเก็ตลงบนพื้นแล้วชี้ไปที่ดาวด้วยนิ้วที่สั่นเทา แก อยากให้ฉันฆ่าแกใช่ไหม เสียงของเขาระเบิด การตะโกนนั้นทำให้ฝูงนกบางตัวบินหนีไปจากต้นไม้ที่อยู่ห่างไกล ไม่มีกลยุทธ์เหลืออยู่ มีเพียงอารมณ์ สมศักดิ์เดินหน้าอย่างรวดเร็ว เหวี่ยงท่อนเหล็กด้วยสองมือ การโจมตีของเขารุนแรง ไม่มีการควบคุม แต่เต็มไปด้วยพละกำลัง ท่อนโลหะลอยเข้าใส่ศีรษะของดาว แต่พลาดไป ดาวเพียงเอียงตัวไปทางขวาเล็กน้อย การเหวี่ยงถัดมาหวาดมาจากด้านล่าง ดาวกระโดดไปด้านข้าง ไม่มีอะไรโดนเธอ การโจมตี6ครั้งถูกเหวี่ยงโดยสมศักดิ์ทั้งหมดล้มเหลว ร่างกายของเขาเริ่มช้าลง การหายใจของเขาหอบ มือของเขาเริ่มสั่น ใบหน้าของเขาเปียกโชกไปด้วยเหงื่อและความโกรธ หยุดหลบซ่อน ไอ้หมา เผชิญหน้ากับฉัน สมศักดิ์ตะโกน เสียงของเขาเกือบแตก แต่ดาวไม่ตอบ เธอรู้ว่าเวลาเล่นจบลงแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่จะจบมัน ด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วเพียงครั้งเดียว ที่สมศักดิ์ไม่ทันได้อ่าน ดาวแทรกตัวเข้าใกล้ ปัดแขนของสมศักดิ์ที่ถือเหล็ก แล้วคว้าด้านหลังศีรษะของชายคนนั้น ด้วยพละกำลังทั้งหมด เธอจึงดึงศีรษะของสมศักดิ์ไปข้างหน้า แล้วปัง กระแทกมันเข้ากับด้านข้างตัวรถบรรทุก เสียงโลหะกระทบกันอย่างแรงกับกะโหลกศีรษะ ร่างใหญ่ของสมศักดิ์เซ ดวงตาของเขาว่างเปล่า ท่อนเหล็กหลุดจากมือของเขา และตกลงบนพื้นลาดยางด้วยเสียงดัง พอได้แล้วกับการเล่นละคร เธอกล่าวอย่างแผ่วเบาแต่หนักแน่น ก่อนที่จะกระแทกศีรษะของสมศักดิ์เข้ากับตัวรถบรรทุกอีกครั้ง แรงกว่าครั้งก่อน คราวนี้ร่างของชายคนนั้นก็ล้มลงทันที ดาวยืนอยู่ข้างร่างของสมศักดิ์ที่นอนหมดสติ การหายใจของเธอช้าแต่คงที่ เลือดหยดจากขมับถึงคาง เธอไม่มองซ้ายหรือขวา ไม่สนใจแก๊งมอเตอร์ไซค์ที่ตอนนี้ยืนตัวแข็งดูผู้นำของพวกเขาล้มลงเหมือนกระสอบข้าวสาร โดยไม่มีคำพูดใดๆ ดาวหันหลังกลับและเดินไปที่รถบรรทุก รองเท้าผ้าใบสีขาวของเธอย่ำลงบนรอยเลือดและเศษกระจกเล็กๆ เธอปีนขึ้นไปบนห้องโดยสารด้วยก้าวที่มั่นคง เปิดช่องเก็บของใต้เบาะและดึงปืนลูกซองสีดำลำกล้องสั้นออกมา อาวุธนั้นหนัก แต่ดาวถือมันด้วยมือเดียว เมื่อดาวลงจากรถบรรทุกพร้อมกับปืนลูกซองในมือ บรรยากาศก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ก่อนหน้านี้พวกเขาล้อมเธอ ก่อนหน้านี้พวกเขาโห่ร้อง ตอนนี้สมาชิกแก๊งมอเตอร์ไซค์ทุกคนถอยหลังหนึ่งก้าวโดยไม่มีคำสั่ง ดวงตาของพวกเขาเบิกกว้าง บางคนยกมือขึ้นทันที บางคนหันหลังกลับด้วยความสั่นเทา เสียงปั๊มปืนลูกซองดังชัดเจน ทุกคนเงียบสงบ ฝุ่นดูเหมือนจะหยุดนิ่งในอากาศ ดาวเดินช้าๆไปทางร่างของสมศักดิ์ดีที่ยังคงหมดสติ ปากกระบอกปืนลูกซองชี้ลงพื้น แต่ตำแหน่งของมันชัดเจน พร้อมใช้งานได้ตลอดเวลา ดาวพูดเป็นครั้งแรกกับทุกคนที่นั่น เสียงของเธอดัง ชัดเจน และไม่สามารถโต้แย้งได้ ตั้งแต่แรก ฉันแค่อยากจะผ่านไป เธอเหลือบมองไปทางซ้ายที่ชายผอมสองคนที่สั่นเทา พวกแกคิดว่าฉันกลัวเพราะฉันเป็นผู้หญิงเหรอ พวกแกคิดว่าพวกแกสามารถรุมและรอดไปได้เหรอ ทุกคนเงียบ ไม่มีใครกล้าตอบ ดาวเลื่อนปืนลูกซองขึ้นเล็กน้อย ตอนนี้ฟังให้ดี ถ้าใครยังกล้าแตะรถบรรทุกคันนี้ ฉันจะยิงเข่าของพวกแกทีละคน หนึ่งในพวกเขาสำลัก ขอโทษครับ พี่สาว ผมแค่ตามมา ดาวเดินเข้าใกล้หนึ่งก้าวถ้าตามมาก็ต้องรับผิดชอบด้วย อย่าบ่น ตอนนี้ตำแหน่งเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน จากคนที่ถูกรุม ดาวยืนหยัดเป็นภัยคุกคามเดียว แก๊งมอเตอร์ไซค์ที่ก่อนหน้านี้มีเป็นสิบ ตอนนี้เหมือนกลุ่มเด็กนักเรียนที่ถูกจับได้ว่าขโมยขนม ปากกระบอกปืนลูกซองไม่จำเป็นต้องถูกยิง แต่ทุกคนรู้ดี ถ้าดาวต้องการ เธอก็สามารถทำได้ นิ้วของสมศักดิ์ดีสัมผัสไกปืน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ ดวงตาแดงก่ำ หน้าอกขึ้นลงอย่างรวดเร็ว ลมหายใจของเขาหยาบ แกตะโกนอีกครั้งสิ เขาดุดันราวกับต้องการปิดบังความอับอายทั้งหมดด้วยกระสุนนัดเดียว แต่ดาวก็ยังคงนิ่ง ใบหน้าของเธอสงบ ไม่มีความตื่นตระหนกแม้แต่น้อย เธอเพียงจ้องมองตรงไปที่ศัตรูของเธอ และในการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วที่สมศักดิ์ไม่ทันได้อ่าน ดาวเหวี่ยงขาลงและเตะเข้าที่หน้าแข้งซ้ายของชายคนนั้น สมศักดิ์เซทันที ปืนลูกซองหลุดจากมือของเขา ตกลงบนพื้นลาดยางและกลิ้งออกไป มือซ้ายของเขาสะท้อนไปจับเข่า แต่นั่นกลับเปิดการป้องกันทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ ดาวลุกขึ้นทันที การเคลื่อนไหวของเธอเฉียบคมและรวดเร็ว ในจังหวะการก้าวเท้าเดียว เธอเข้าใกล้คว้าส่วนหน้าของเสื้อแจ็คเก็ตของสมศักดิ์ดี จากนั้นสอดมือเข้าไปใต้รักแร้ของชายคนนั้น และยกตัวขนาดใหญ่นั้นขึ้นไปในอากาศ กล้ามเนื้อแขนของดาวตึง แก๊งมอเตอร์ไซค์ที่ยังคงมีสติทำได้เพียงกลั้นหายใจ ร่างกายของสมศักดิ์หนักเกือบ 100 กิโลกรัม ถูกยกขึ้นจากพื้น ขาห้อยอยู่ ดวงตาของเขาเบิกกว้างด้วยความไม่เชื่อ ไม่ทันได้ดิ้นรน ไม่ทันได้พูด นี่สำหรับการตะโกนที่ยาวนานเกินไปของแกเมื่อกี้ ดาวกล่าวอย่างเย็นชา สมศักดิ์ถูกเหวี่ยงตรงไปที่มอเตอร์ไซค์ของตัวเอง เสียงโลหะของมอเตอร์ไซค์บุบ เศษกระจกมองข้าง และร่างกายมนุษย์กระทบกันอย่างรุนแรง เติมเต็มอากาศในการปะทะที่โหดร้ายเพียงครั้งเดียว มอเตอร์ไซค์ล้มลง สมศักดิ์นอนคว่ำอยู่ด้านบน ไม่เคลื่อนไหว ไม่หายใจอย่างหนัก ความเงียบเข้ามาแทนที่ เสียงทั้งหมดหายไป แก๊งมอเตอร์ไซค์ยื่นตัวแข็ง ไม่มีใครพูด ไม่มีใครกล้าแตะต้องอะไร ดาวยื่นตัวตรง ขมับของเธอยังคงมีเลือดไหล เสื้อยืดสีแดงของเธอขาด รองเท้าผ้าใบสีขาวของเธอเต็มไปด้วยรอยเปื้อน แต่ร่างกายของเธอไม่ขยับ ดวงตาของเธอยังคงเฉียบคม เธอเพิ่งยุติการต่อต้านของแก๊งด้วยการโจมตีครั้งสุดท้ายเพียงครั้งเดียว เสียงวิทยุ CB ในห้องโดยสารของรถบรรทุกยังคงเปิดอยู่ จากด้านหลังลำโพงเล็กๆ เสียงของเจ้าหน้าที่ควบคุมศูนย์ดังขาดขาดหายหาย เนื่องจากสัญญาณรบกวนสยาม 90 สถานะของคุณไม่ชัดเจน มีสัญญาณ SOS จากหน่วยของคุณซ้ำสยาม 90 คุณได้ยินไหม ดาวเดินช้าๆไปที่รถบรรทุก การหายใจของเธอยังคงหอบ เสื้อยืดสีแดงของเธอเต็มไปด้วยรอยเลือดและฝุ่น ศีรษะของเธอเต้นตุบๆเล็กน้อย แต่ก้าวของเธอคงที่ เธอเอื้อมมือเข้าไปในห้องโดยสาร คว้าไมโครโฟน CB แล้วกดปุ่มพูด สยาม 90 ณกิโลเมตรที่ 88 แก๊งมอเตอร์ไซค์ถูกทำให้หมดสภาพแล้ว ส่งหน่วยรักษาความปลอดภัยมาทันที ไม่ถึง 5 นาที เสียงไซเรนก็ดังขึ้นจากระยะไกล รถตำรวจ3คันแล่นมาอย่างรวดเร็วจากทิศตะวันตก ยางของพวกเขาลากไปกับพื้นลาดยาง เมื่อเบรกกระทันหันหยุดขวางกลางถนน เจ้าหน้าที่สวมเครื่องแบบหลายสิบนายลงมาอย่างรวดเร็ว บางคนจ่ออาวุธไปที่แก๊งมอเตอร์ไซค์ที่เหลือ ตำรวจอาวุโสยศ พันตำรวจตรี พตต เดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ใบหน้าของเขาเด็ดขาด ผิวของเขาคล้ำเพราะแดด เขาถามทันที เหยื่ออยู่ไหน ผู้กระทำผิดอยู่ไหน ดาวเพียงชี้ไปที่พื้น ร่างใหญ่ของสมศักดิ์ยังคงนอนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าของเขาบวม ปากของเขาเปิดออกหมดสติ รอบตัวเขามีลูกน้องกว่า 20 คนได้รับบาดเจ็บ เป็นลม หรือนั่งยอมจำนน ตำรวจอีกคนกระซิบกับผู้บังคับบัญชาของเขา นั่นสมศักดิ์ครับนาย หัวหน้าแก๊งมอเตอร์ไซค์ในพื้นที่ เราตามหามานานแล้ว เจ้าหน้าที่ตอบสนองทันที ใส่กุญแจมือทั้งหมด ไม่ว่าจะยังมีชีวิตอยู่หรือครึ่งชีวิต นำเข้าในรถ ตำรวจเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว สมาชิกแก๊งทีละคนถูกนำตัวไป ใส่กุญแจมือและโยนเข้าในรถผู้ต้องขัง เสียงบ่นและครวญครางดังไปทั่ว บางคนพยายามหลบหนี แต่ถูกหยุดด้วยด้ามปืนหรือการเตะอย่างแรงจากเจ้าหน้าที่พตต.คนนั้นเดินเข้าใกล้ด้านข้างห้องโดยสารของดาว มองผู้หญิงที่เต็มไปด้วยบาดแผลด้วยความแปลกใจและความชื่นชม คุณผู้หญิง คุณเผชิญหน้ากับทั้งหมดนี้คนเดียวเหรอครับ เขาถามอย่างเรียบๆ ดาวมองเขาโดยไม่มีอารมณ์ ฉันแค่อยากให้พัสดุของฉันถึงที่หมายแค่นั้นเอง ตำรวจเงียบไปครู่หนึ่งแล้วหันไปมองรถบรรทุก สินค้ายังปลอดภัย ยังไม่ทันถูกรื้อค้นทั้งหมด พวกเขามัวแต่ยุ่งกับการโดนต่อย ดาวตอบ เจ้าหน้าที่หายใจเข้าลึกๆ เราจะใส่เรื่องนี้ลงในรายงาน คุณสมควรได้รับรางวัลอย่างน้อยจากบริษัท หรืออาจจะจากตำรวจด้วยซ้ำ ดาวพูดแทรกทันที ฉันไม่ต้องการรางวัล ฉันต้องการให้ถนนเปิด การจัดส่งของฉันล่าช้าไป 15 นาทีแล้ว ตำรวจพยักหน้าเบาๆ ดีครับ เราจะจัดการให้ ดาวเดินช้าๆ ไปที่รถบรรทุก ขาของเธอรู้สึกหนัก ไม่ใช่เพราะบาดแผล แต่เป็นเพราะอะดรีนาลีนที่เริ่มลดลง รองเท้าผ้าใบสีขาวของเธอเต็มไปด้วยคราบฝุ่นและเลือด ประตูห้องโดยสารเปิดทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อครู่ เธอเหนี่ยวตัวขึ้นไปบนเบาะคนขับ กำพวงมาลัยขนาดใหญ่ด้วยมือที่ยังคงสั่นเล็กน้อย จากกระจกมองข้าง เธอเห็นตำรวจยังคงยุ่งอยู่กับการใส่กุญแจมือสมาชิกแก๊งมอเตอร์ไซค์ทีละคน บางคนถูกประคอง บางคนถูกบังคับให้เข้าไปในรถผู้ต้องขัง สมศักดิ์ถูกยกขึ้นไปบนเปลหาม ศีรษะของเขาถูกพันผ้าพันแผล ร่างกายของเขาอ่อนปวกเปียกเหมือนกระสอบข้าวสาร วิทยุ CB ดังขึ้นอีกครั้ง สยาม 90 ยังคงดำเนินการจัดส่งต่อ หรือต้องการการอพยพ ดาวหยิบไมโครโฟนขึ้นและตอบอย่างรวดเร็ว สยาม 90 ดำเนินการต่อ เส้นทางปลอดภัยแล้ว ฉันจะไปถึงจุดส่งมอบตามกำหนด พอต่อต่อ คนที่พูดกับดาวเมื่อกี้เดินเข้ามาใกล้ด้านข้างห้องโดยสารและเคาะประตู ดาวหันไป เราจะขอคำให้การอย่างเป็นทางการภายหลัง ที่สถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุด เราสามารถช่วยคุ้มกันไปยังที่หมายได้ ถ้าคุณต้องการ ดาวส่ายหน้าเบาๆ ไม่จำเป็นค่ะ ฉันไม่ชอบให้มีรถนำขบวน มันทำให้ฉันช้าลง ตำรวจมองเธอเป็นเวลาหลายวินาที แล้วยกสองนิ้วแตะขมับ เดินทางปลอดภัยนะครับ รถบรรทุกคันนี้บรรทุกมากกว่าแค่สินค้าครับ คุณผู้หญิง ดาวไม่ตอบ เธอเพียงหายใจเข้าลึกๆ เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์หนึ่ง เครื่องยนต์รถบรรทุกคำรามอย่างหนัก ค่อยๆ ยานพาหนะขนาดใหญ่นั้น ก็เริ่มเคลื่อนไปข้างหน้า เบื้องหลัง บรรยากาศยังคงวุ่นวาย ตำรวจยังคงควบคุมการจราจร อพยพมอเตอร์ไซค์ที่กระจัดกระจาย และทำเครื่องหมายที่เกิดเหตุ แต่ดาวไม่ได้หันกลับไปมอง สำหรับเธอ ธุระที่นี่จบลงแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือสิ่งเดียว พัสดุต้องถึงที่หมาย จบ ล้อรถบรรทุกเหยียบพื้นลาดยางร้อนๆ รถบรรทุกสีแดงที่เขียนว่า สยามโลจิสติก ค่อยๆ ขับห่างจากที่เกิดเหตุ ทิ้งไว้เพียงเสียงไซเรน เสียงตะโกนของแก๊งที่ถูกจับ และบาดแผลหลายสิบแห่ง ที่เป็นคำเตือนสำหรับใครก็ตาม ที่พยายามขัดขวางเส้นทางการจัดส่งของเธอ หนึ่งถนน หนึ่งรถบรรทุก หนึ่งผู้หญิง และอันธพาลหลายสิบคนที่ในที่สุดก็ได้เรียนรู้ความหมายของการเงียบ ความมีวินัย และอันตราย ในโลกที่โหดร้าย ไม่ใช่ทุกคนที่จะตะโกน บางคนจะเพียงแค่มอง แล้วก็โจมตี อย่าประมาทคนที่เงียบ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮู